ครับพี่ครับได้ยินว่าร้าน B O Y อ่ะเป็นร้านที่รถเยอะที่สุดในประเทศใช่ไหมพี่
ใช่ดิ
และเริ่มต้นฟรีดาวน์เกือบทุกคันใช่ไหม
ทุกคันเลย
พี่พาไปดูได้ไหม
อ่ะนี่คันแรกเลยนี่อันนี้ก็ฟรีดาวน์แล้วนะ
โอ้โห เริ่มต้นฟรีดาวน์เลยโอ้โหเป็นเกเรแปดเก้า
เออคันนี้ก็เล่นเนี่ย ฟรีดาวน์ละ เออนี่อีกอะต่อเลยใกล้
แซด เอ็กซ์ หก อาร์
ๆฟรีดาวน์เหมือนกัน
เริ่มต้นฟรีดาวน์เลยและรถโคตรเยอะพี่เนาะโอ้โหฝั่งนู้นรุ่นอะไรพี่
ใช่ เนี่ย X-Max Forza เนี่ย
มีให้ครบ
ใช่เริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกัน
โอ้โหสุดยอดพี่
ใช่เริ่มต้น
พี่ลองพาไปดูทุกคันหน่อย
อ่ะ
ได้ยินว่ารถร้านเยอะจริงๆอันนี้แค่เฉพาะสายสี่
เอาอะไรนี่เลยนี่ แซดเอ็กซ์
อุ้ย
ยี่ห้าฟรีดาวน์คือเอาง่ายๆเลยเนี่ย ทั้งแถบเนี่ยที่เห็นอยู่อ่ะ
พี่พาไปดูหน่อยโอ้โหเยอะจริงนะฮะ
อ่ะฟรีดาวน์หมดเลยนี่
เริ่มต้นฟรีดาวน์ทุกคัน
ใช่แปดพันฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน
ตั้งแต่รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีถึง หนึ่งพันสองร้อยซีซีมีหมดเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
ใช่ฟรีดาวน์หมด
โอ้โห
ใช่นี่ แซด เอ็กซ์ สิบ ฟรีดาวน์เหมือนกัน
สปอร์ตตัวพันรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
ใช่
naked มีหมด
แซด เก้า แซด แปด เอ็ม ที ศูนย์เก้า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ดฟรีดาวน์หมดเนี่ย
โอ้โหโคตรเยอะพาไปดูฝั่งนู้นหน่อยไหมพี่
เท่าที่เห็น อ่ะตรงไหนต่อ
รุ่นคาร์ห้าร้อยฝั่งนู้นสุดเลยพี่
ห้าร้อยป่ะ ซี บี อาร์ ห้าร้อยป่ะ
รถเยอะจริง
คลัตช์กลาง สองสูบประหยัดน้ำมัน ซี บี อาร์ ห้าร้อย
โอ้โห
เริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกัน
เริ่มต้นฟรีดาวน์ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่เริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกันนี่นินจาสี่ร้อยนินจาสี่ร้อย
โคตรเยอะ นี่ร้อยห้าสิบก็มีนะพี่เนาะ
เหมือนกันใช่
โอ้โหเยอะจริง
คือ คือเริ่มต้นฟรีดาวน์ทุกคันเลยเอาง่ายๆอยู่ที่เครดิตเลย
เครดิตเท่านั้น
ใช่
โอ้โหฝั่งนู้นก็เป็น
ออกได้หมดเลย
touring เนาะพี่ฟิล์มเนาะ
touring touring หมดเลย touring ก็เริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกันประมาณนี้เออ
โอ้แซดแปดแซด เก้ารุ่นโคตรเยอะ
คือ คือแน่นอนเลยคือได้ฟรีดาวน์แน่นอนฟรีดาวน์ก็คือฟรีดาวน์อ่ะอ่าใช่
ฟรีดาวน์จริงๆเลยศูนย์บาทจองแค่พันเดียวพอผ่านเราคืนเงินจองให้หนึ่งพันบาท
ฟรีดาวน์คือฟรีดาวน์ใช่ ใช่
และตอนนี้ใครที่ผมก็อยากได้รถบิ๊กไบค์มือสองนะร้านของเรามีครบ
อ่า ใช่
มีเพราะว่าของเรามีเยอะมากนะพี่พิมพ์เนาะ
มีครบ ดูหน้าร้านต่อป่ะสักนิดนึงวะ
อ่าหน้าร้านนิดนึงนิดนึงนะฮะ
อ่า
เยอะจริงพี่โอ้โห
เยอะจริง อันนี้แค่สาขาเดียวนะ
สาขาสายสี่เนาะของเรารวมๆประมาณ
ใช่
เจ็ดแปด สาขา โอ้โหหน้าร้านนะฮะ
นี่ หน้าร้าน อาร์ หก นี่มาดู อาร์ หก
โอ้โหรถโคตรเยอะพี่
นี่รุ่นนิยม เริ่มต้นฟรีดาวน์เหมือนกัน
เริ่มต้นฟรีดาวน์ทุกรุ่นทุกคันจริงๆอาเซเว่น
ใช่อันนี้ก็ อาร์ เซเว่น ฟรีดาวน์เหมือนกัน เนี่ย
โอ้ย
ซี บี อาร์ พันก็ฟรีดาวน์
รถโคตรเยอะฟรีดาวน์ทุกคันอยู่ที่เครดิตเท่านั้นนะฮะ
เออเนี่ย มีพวก Hyper มีพวกอะไรคือครบครบเกือบทุกรุ่นนะเกือบทุกรุ่นเลยก็
เยอะจริง คือเยอะจริงๆพี่เนาะ
ใช่ฟรีดาวน์หมด
โอ้พาไปดูให้สุดเลยไหม
อ่ะไปไป
เยอะจริงนะฮะ
ใส่เป็นร้อยอะไรครบหมดนานในนี้
ใครที่บอกว่าอยากได้บิ๊กไบค์นะพี่พิมพ์เนาะนึกถึง B O Y ได้เลย
เอสอาร์เก้าร้อย เออเนี่ย จี อาร์ เค Versys ฟรีดาวน์หมด
เยอะจริงเฉพาะอันนี้เฉพาะสาขาสายสี่
ใช่
เรายังมีอะไรสาขาอะไรอีกนะพี่
สาขาเดียว มี
เชียงใหม่
เชียงใหม่ภูเก็ต
ภูเก็ตอ่ะ
อ้อมน้อย
อ้อมน้อย
ไร่ขิง
ไร่ขิง
นครชัยศรี
นครชัยศรี
บางปิ้ง
บางปิ้ง
เออ
พหลโยธิน
พหลโยธินอีก
โคตรเยอะโอ
ประมาณนี้เออสาขาเยอะจริง
้ แล้วเรื่องบริการของร้านอะไรพี่ถ้ามาออกกับร้านมีไวได้อะไรบ้างพี่
บริการเราก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์
ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์คืออะไรนะประหยัดไปแล้วหมื่นห้าค่าจัดแพงนะ
อ่าหมื่นห้า อ่าฟรีค่าโอน
ฟรีค่าโอนเนี่ยประมาณสามพันกว่าบาท
ใช่ฟรีภาษีพรบ
อ่า ฟรีภาษีพรบก็แพงเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็
แล้วอะไรอีกพี่
จะส่งรถฟรีทั่วประเทศ
จะส่งรถฟรีทั่วประเทศนะ
อ่าคือจะส่งนี่แน่นอนนะคือจะส่งแน่นอน
ฟรีแน่นอนไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะฮะ
ฟรีแน่นอน ใช่ส่งฟรีถึงหน้าบ้านแน่นอน
ใช่คือรับประกันแน่นอนว่าส่งฟรี
ใช่
ทั้งหมดที่พูดมาเป็นความจริงทุกอย่าง
ใช่ฟรีแน่นอนประมาณนี้แล้วก็ใครที่สนใจนะก็ทักเข้ามาสอบถามได้
โอเคนะฮะ
เขาทักเข้ามาสอบถามได้เลยทักมาหาพี่เด่นหรือว่าพี่ฟิล์มได้เลยส่วนใครที่สนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยไม่ซื้อมากันแล้วเจอกันใหม่ครับ